มายด์ ลภัสลัล นักแสดงสาวมากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานวันนี้เธอได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการอีกครั้งหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าเธอกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับพาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี ทายาทหมื่นล้านของตระกูลภิรมย์ภักดีแห่งอาณาจักรสิงห์ มายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทร หรือที่รู้จักกันในชื่อ วีเจมาย เกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 เธอมีชื่อเดิมว่า วิรพร ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อในปีพุทธศักราช 2560 เพื่อเป็นเคล็ดเกี่ยวกับสุขภาพมายอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นเน็ตไอดอลก่อนที่จะมีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์มากมายอาทิน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ฮอร์โมนวัยวาวุ่น และจิตสัมผัส 3D นอกจากผลงานในวงการบันเทิงมายยังเป็นนักธุรกิจที่มีแบรนด์ชุดว่ายน้ำเป็นของตัวเองอีกด้วย ด้านชีวิตส่วนตัวมายได้คบหาดูใจกับพาย สุนิษฐ์มาเป็นระยะเวลากว่า 7 ปีโดยพายทำงานด้านพัฒนาธุรกิจอยู่ที่บริษัทบุญรอดบริวรี่จำกัด และทั้งคู่ได้มีภาพการขอแต่งงานอย่างโรแมนติกที่ประเทศชิลี และได้ทำการจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแต่งงานครั้งนี้ทำให้มายด์ ลภัสลัล กลายเป็นสะใภ้ของตระกูลภิรมย์ภักดี ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย